DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน แรมเพจ ใหญ่ชนยักษ์ ถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ณศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์นอกอวกาศแห่งหนึ่ง ที่นี่ได้มีการทดลองเชื้อโรคอะไรบางอย่าง ที่มันเป็นอาวุธชีวภาพ และมันก็เป็นเทคโนโลยีที่จะตัดต่อพันธุกรรมของสัตว์ต่างๆ เข้าด้วยกัน แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น ที่ศูนย์อวกาศแห่งนี้ ได้มีหนูทดลองหลุดออกไป มันได้ทำลายยานลำนี้ และฆ่านักวิทยาศาสตร์จนตายหาชิบหายวายวอดหมด เหลือเพียงแค่ดร.เอนสกินคนเดียว เธอพยายามที่จะนั่งกระสวยอวกาศหลบหนีออกไปจากที่นี่ แต่ศูนย์ควบคุมบนโลกไม่ให้เธอกลับไว้ พวกเขาต้องการให้ด็อกเตอร์ไปเอาตัวอย่างสารนั้นกลับมาที่โลกด้วย ไม่งั้นเธอก็ต้องตายอยู่ที่นี่นะ ด็อกเตอร์ก็ต้องจำใจไปเอามันมา แต่เมื่อเธอเก็บตัวอย่างนั้นได้3อัน ได้มีเสียงสัญญาณเกิดขึ้น ว่ายานลำนี้นั้นเสียหายนัก เธอก็กำลังที่จะกลับไปที่กระสวย แต่แล้วไอ้หนูกลายพันธุ์หน้าส้นตีนก็ได้โผล่ออกมา เธอก็หนีสุดชีวิตเลย ด็อกเตอร์ก็สามารถเข้าไปในกระสวยนั้นได้แล้ว และไอ้หนูตัวนั้นก็จะเข้าไปด้วย มันได้เอาเล็บข่วนกระจกของยานนั้น และแล้วศูนย์อวกาศแห่งนี้ก็ระเบิดปัง ด็อกเตอร์ก็หนีออกมาได้ทันเวลา เธอคิดว่าได้กลับโลกอย่างสบายใจเฉิบแล้ว แต่มันไม่ใช่เลย บานกระจกที่หนูหน้าส้นตีนตัวนั้นข่วนมันก็แตกออก และทำให้กระสวยลำนี้ระเบิดตูม ตัวอย่างเชื้อโรคทั้ง3ชิ้นนั้นก็ตกลงไปยังโลกเลยครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของความชิบหายวายวอดในเรื่องนี้ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่ซานดิเอโกได้มีหนุ่มใหญ่กล้ามบึกตูดแน่นคนนี้ พี่แกมีชื่อว่าเดวิดโอโคเย พระเอกของเราไงล่ะ เขาเป็นนักไพรเมตวิทยา พี่แกก็นำทีมพวกเขามาให้เจอกับฝูงกอริลลา แต่แล้วก็ได้มีกอริลลาตัวหนึ่งไล่คนในทีมไว้ แต่ก็ได้มีกอริลลาอีกตัวมาช่วยเขาเอาไว้ทัน พี่เบิ้มเผือกตัวนี้มีชื่อว่าจอชซึ่งมันเป็นเพื่อนกับพระเอก และมันสามารถสื่อสารกับพระเอกได้ด้วย เพราะว่ากอริลลาตัวนี้เป็นกอริลลาที่เข้าใจภาษามือล่ะครับ และมันก็บอกพระเอกว่าฟักทอง ทั้งสองนี้สนิทกันอย่างกับพี่น้องเลย ในเย็นวันนั้นได้มีสาวสวยคนหนึ่งในทีมมาอ่อยพระเอกด้วยแหละ แต่พระเอกของเราก็ไม่สนใจอะไรเลย และในคืนนั้นได้มีวัตถุเหมือนอุกกาบาตพุ่งมาที่โลก มันก็คือที่กักเก็บเชื้อโรคตัวนั้นแหละ มันได้ตกมาในสวนของกอริลลาและทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งในไมอามี่ สารในบรรจุภัณฑ์นั้นก็แตกออกมา และได้มีหมาป่าตัวหนึ่งสูดมันเข้าไป และวัตถุชิ้นสุดท้ายก็ได้ตกไปที่อุทยานแห่งชาติเอเวอร์เกรดและได้มีไอ้เข้แดกมันเข้าไป จอชของเราก็มาดูว่ามันคือส้นตีนอะไร และพี่แกก็ได้สูดควันนั้นเข้าไปเต็มๆด้วย ชิบหายแล้ว วันรุ่งขึ้น พระเอกของเราก็มาทำงานตามปกติ เดวิดกำลังจะเข้าไปที่กรงของกอริลลาแต่เพื่อนของเขาก็บอกว่า ตอนนี้จอชอยู่ในกรงหมีกริซลี่แล้วครับ และทั้งสองก็ได้เข้าไปในกรงนั้น และได้เห็นว่าหมีกริซลี่มันนอนสีแงแกไปแล้วล่ะ และพี่จอชของเราก็นั่งเหงาๆอยู่ในถ้ำพระเอกก็ได้คุยกับมันว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือจอชจอชมันควบคุมตัวเองไม่ได้ครับ และมันก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น แถมตอนนี้พี่จอชมันก็ตัวใหญ่ขึ้นมากเลย พระเอกก็ตกใจเลยสิ มันเกิดส้นตีนอะไรขึ้นวะเนี่ย พระเอกและทีมงานได้เข้าไปดูในสวนของกอริลลาและได้พบกับวัตถุบางอย่างที่ตกลงมาจากฟ้า เดวิดก็ได้เก็บวัตถุนั้นและส่งมาตรวจสอบทันที ที่ชิคาโก ไอ้สองพี่น้องแคลร์และแบทเจ้าของบริษัทเอเนจีนมันก็คิดมากเลยครับ เพราะว่างานวิจัยอวกาศของพวกมันพังไม่เป็นท่าเลยแหละ แต่แคลร์มันก็บอกว่าด็อกเตอร์สามารถเก็บตัวอย่างนั้นกลับมาที่โลก และบรรจุภัณฑ์ของเชื้อโรคนั้น มันสามารถทนต่อชั้นบรรยากาศและตกมาที่โลกได้ เจ๊แกก็เลยสั่งให้หน่วยทหารของพวกมันออกไปตามหาสารตัวนั้นทันที พวกทหารก็ได้เตรียมพร้อมเพื่อที่จะออกไปหาอุกกาบาตนั้นนำทีมมาด้วยพี่หน้าบากคนนี้นี่เอง ตัดภาพมาที่สาวสวยคนหนึ่งเจ๊แกมีชื่อว่าดรเครสคอตเวลนางเอกของเราไงล่ะ เธอเป็นอดีตพนักงานของเอเนจีนที่ทำวิจัยเกี่ยวกับการตัดต่อพันธุกรรม และร่วมพัฒนาเชื้อโรคนั้นด้วย เธอได้เห็นข่าวว่ามีวัตถุได้ตกมาที่โลกที่มันเกี่ยวข้องกับบริษัทเอเนจีนแถมมันได้ตกไปที่กล้องของกอริลลา เธอก็รู้สึกถึงความชิบหายที่กำลังจะเกิดขึ้น และเครก็ได้มุ่งหน้าไปที่นั้นอย่างเร็วเลย ไอ้พวกทหารก็ได้บินมาถึงในป่าของไมอามี่แล้วล่ะ พวกเขาก็ได้เห็นจุดที่สารตัวนั้นตก และพวกมันก็ลงไปดูเลย และก็ได้เห็นว่าบรรจุภัณฑ์ของสารนั้นเสียหายไปแล้ว พี่ดามบาก็ได้รายงานกับไอ้เครว่า มันไม่มีสารตัวนั้นแล้วล่ะ แถมที่นี่ก็มีฝูงหมาป่าที่โดนขย้ำจนตายห่านับร้อยตัวเลย ไอ้เครก็รู้ทันทีเลยว่า ได้มีหมาป่าตัวหนึ่งได้รับเชื้อโรคนั้นเข้าไปแล้ว เธอก็ได้สั่งให้พวกทหารรับจ้างออกตามล่ามันทันที พระเอกของเราก็ได้รับผลการตรวจร่างกายของจอชมา พี่แกถึงกับอึ้งเลย เพราะว่าเซลล์และสารต่างๆในตัวจอชนั้น สูงเกินขีดจำกัดทั้งหมด แถมตอนนี้จอชก็เริ่มจะเกรี้ยวกราดขึ้นมาแล้วล่ะ นางเอกก็ได้มาพบกับพระเอก และเธอก็ได้บอกว่า เธอนั้นเป็นนักพันธุศาสตร์ที่ทำงานอยู่ที่เอเนจีน เธอนั้นช่วยเอเนจีนพัฒนาเชื้อโรคตัวนี้ขึ้นมา ที่มันสามารถรวมพันธุกรรมของสัตว์ต่างๆ หลากหลายชนิดเข้าด้วยกันนำจุดเด่นของแต่ละสายพันธุ์มารวมไว้ที่เดียว มันเลยทำให้จอชตัวใหญ่และคล่องแคล่วขึ้น และมันก็ดุร้ายขึ้นมากเลย และมีเธอคนเดียวที่สามารถช่วยจอชได้ ว่าแล้วพี่จอชก็คลุ้มคลั่งเลย พี่แกได้ทำลายกรงออกมา แล้ววิ่งหนีออกข้างนอกแล้วไป พระเอกพยายามที่จะหยุดจอชแต่พี่เบิ้มก็ไม่ฟังใครแล้วล่ะตอนนี้ พวกตำรวจได้มาล้อมจอชเอาไว้ และพวกเขาก็ยิงยาสลบใส่จอชจนมันสลบไปเลย ไอ้พวกทหารรับจ้าง มันกำลังค้นหาหมาป่าที่ได้รับเชื้อโรคตัวนั้น พวกมันก็ได้เห็นอะไรแวบๆอยู่ในป่า และไอ้หน้าบาก็ยิงมันเข้าให้เลย พวกมันก็ลงมาดูศพของไอ้หมาป่าตัวนั้น แต่พอมาถึงมันกลับไม่มีอะไรเลย และพวกเขาก็ได้เจอกับรอยเท้าของมัน ซึ่งมันใหญ่มา กและแล้วพวกทหารก็โดนมันโจมตีไว้ไอหมาป่าตัวมหึมาก็ไล่แดกพวกทหารไม่ยั้งจนเหลือไอ้หน้าบาเพียงคนเดียวพี่แกต้องการขึ้นหอนี้แต่ไอ้หมาป่าตัวนั้นก็กระโดดไปแดกหอนั้นจนมันตกไปเลยไอ้หน้าบาก็หมดทางหนีแล้วล่ะและมันก็โดนหมาป่าหน้าสุดตีตัวนั้นรับประแดกแตกเลือดไปเลยพระเอกและนางเอกก็ได้มาเจอกับเจ้าหน้าที่ฮาวิรัสเซลผู้ควบคุมงานที่เกี่ยวกับการจับกุมพวกสัตว์ในครั้งนี้พี่แกได้ให้จอร์จขึ้นเครื่องบินไปพระเอกก็เตือนเลยว่ามันไม่เหมาะหรอกที่จะพาจอร์จไปกับเครื่องบินนะแต่เขาก็บอกว่าเขาได้ใช้ยาระงับประสาทให้กับมันแล้วมันไม่ตื่นขึ้นมาหรอกนะจ๊ะและรัสเซลก็ได้บอกพระเอกว่าตอนนี้ไม่ได้มีแค่จอร์จที่คลั่งแบบนี้แต่มันมีหมาป่าอีกตัวหนึ่งที่กลายพันธุ์และผู้คนก็ตั้งชื่อให้มันว่าราฟล่ะครับไอ้สองพี่น้องหน้าส้นตีนนั้นก็รู้แล้วละว่าดร.เครสคอนเวลอยู่กับตำรวจด้วยไอ้สองตัวนี้มันก็มีแผนอยู่มันจะเปิดสัญญาณบางอย่างเพื่อที่จะเรียกพวกมันมาและมันก็จะทำให้เครื่องบินที่จอร์จนั่งอยู่นั้นตกและลิงนั้นก็จะตายและให้หมาป่าตัวนั้นมาที่นี่และล่อให้มันไปโดนพวกทหารฆ่าและพวกเราก็รอนำศพของพวกมันมาเพื่อแยกเชื้อโรคออกจากมันไงล่ะไอ้เครก็ได้เปิดเครื่องส่งสัญญาณนั้นเพื่อเรียกพวกมันมาที่ตึกนี้เลยล่ะครับสัญญาณนั้นก็ส่งออกไปทำให้ไอ้หมาป่าที่กำลังไล่แดกคนอยู่นั้นวิ่งตามสัญญาณนั้นไปเลยไอ้เคที่ได้แดกสารตัวนั้นเข้าไปมันก็มุ่งหน้าไปที่นั้นด้วยบนเครื่องบินลำนั้นพี่จอชของเราก็ได้รับรู้ถึงสัญญาณนั้นแล้วล่ะเจ้าลิงเผือกก็ตื่นขึ้นมาไว้พระเอกก็รู้ถึงความชิบหายแล้วล่ะครับพี่น้องจอชก็ได้อาละวาดสเลตุ้มเป๊ะไปหมดและนักบินก็ได้มายิงมันจอชก็ได้อัดนักบินจนทำให้กลืนนั้นกราดไปทั่วเครื่องเลยกระสุนอันนั้นก็ไปโดนระเบิดตูมแถมกัปตันก็โดนยิงจนตายห่าไปเครื่องบินก็ดิ่งพระสุธาทันทีพระเอกก็พยายามจับจอชเอาไว้และก็ช่วยนางเอกและรัสเซลที่ติดอยู่บนเครื่องนี้พระเอกก็ได้ใส่ชูชีพให้ทุกคนและกระโดดออกมาจากเครื่องนั้นได้ทันเวลาจอชและเครื่องบินลำนั้นก็ตกลงสู่พื้นตูมและทั้ง3คนก็รอดมาได้พวกเขาได้ลงไปที่ซากของเครื่องบินลำนั้นเพื่อที่จะหาศพของจอชแต่เดวิดก็รู้แล้วล่ะว่าจอชนั้นแค่บาดเจ็บและมันยังไม่ตายไอ้สองพี่น้องตัวแสบมันก็ผิดแผนเลยครับเพราะว่าลิงตัวนั้นมันยังไม่ตายไงล่ะและแล้วไอ้พวก FBI ก็บุกมาที่ตึกนี้แต่ไอ้เครมันก็แถซะเก่งเหลือเกินแถมมันก็บอกด้วยว่างานทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของดร.เครสที่เธอได้ทำเอาไว้ก่อนที่เธอจะออกไปจากที่นี่อีตาแรรัสเซลพยายามที่จะติดต่อคนให้มาช่วยเครสก็ได้มาคุยกับพระเอกว่าทำไมพระเอกถึงชอบอยู่กับสัตว์มากกว่าคนล่ะและเรื่องมันก็มีอยู่ว่าเตรียมตัวฟังแรปก่อนหน้านี้พระเอกเคยเป็นทหารที่ตามเก็บกวาดพวกนายพรานล่าสัตว์ผิดกฎหมายและพระเอกก็ได้เจอกับจอร์จที่นั่นมันได้หลบอยู่ใต้ท้องรถและกำลังดูแม่ของมันที่โดนพวกพรานชำแหละไปขายแต่เดวิดก็ได้มาถึงที่นั่นได้ทันและพี่แกก็จัดการพวกมันซะสิ้นซากและนำจอร์จกลับมาเลี้ยงเองเครสก็ได้เล่าเรื่องของเธอว่าในตอนนั้นเธอกำลังจะเสียพี่ชายของเธอไปและเธอต้องการที่จะช่วยพี่ชายของเธอเอเนจินก็มามอบหน้าที่ให้เธอทำงานตัดต่อพันธุกรรมที่มันสามารถช่วยพี่ชายของเธอได้แต่เมื่อเธอทำไปพวกเอเนจินก็เอางานของเธอไปทำอาวุธทั้งหมดเธอก็คิดที่จะทำลายมันแต่เธอก็โดนจับได้ซะก่อนและเธอก็โดนขังคุกไปเลยแต่พี่ชายของเธอก็ตายไปโดยที่เธอไม่ได้ร่ำลาอะไรเลยครับทั้งสองได้ร่วมมือเพื่อที่จะหยุดเรื่องนี้กัน และแล้วฮอก็มารับพวกเขา และได้พาทั้ง3คนมาที่กองทัพอากาศแห่งหนึ่ง ในตอนนี้ผู้พันมันกำลังเตรียมส่งกำลังรบไปที่นั่นเพื่อที่จะฆ่ามัน พระเอกก็บอกว่าพวกมันกำลังมุ่งหน้าไปที่ชิคาโกเพราะพวกเอเนจีเรียกพวกมันไง ให้ผู้พันอพยพคนในเมืองเถอะแต่ไอ้ผู้พันก็ไม่เชื่อครับพี่แกก็สั่งให้ทั้งสองออกไปจากห้องเลย พระเอกก็เห็นว่าที่พวกทหารทำนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไร พี่แกก็หนีออกมา และจะแอบเอาหอมุ่งหน้าไปที่ชิคาโกเอง และรัสเซลก็ได้โผล่มา พี่แกก็คิดที่จะร่วมมือกับพระเอกด้วยแหละ เดวิดและเครกก็ได้มุ่งหน้าไปที่นั่นเลยล่ะครับ ไอ้ผู้พันก็ได้สั่งยิงจรวดโจมตีทั้งสองตัวนั้นตูมและพวกทหารก็ได้มุ่งหน้าไปที่นั่นเพื่อเช็คว่ามันตายแล้วหรือยัง แต่ทหารทั้งหมดก็ได้โดนจอนและราบเด็กจนตายห่าหมด และมันก็ได้มุ่งหน้าไปที่ชิคาโกต่อทันที ผู้พันก็สั่งกองทัพทั้งหมดไปที่ชิคาโก และได้สั่งอพยพคนทั้งเมืองเลย ทั้งจอร์จและราฟก็ได้ถล่มเมืองนั้นจนเละตุ้มเป๊ะรถถังก็ทำอะไรพวกมันไม่ได้เลยคิดดู และฮอลำหนึ่งก็ยิงใส่ไอ้หมาราฟตัวนั้น มันก็ได้ใช้ขนแม่นของมันสะบัดใส่ฮอนั่นเลยไว้แม่งหมาป่ามีขนแม่นด้วยเหรอวะเนี่ย พวกทหารก็เริ่มเอาไม่อยู่แล้วล่ะ พวกเขาก็ได้สั่งโจมตีทางอากาศทันที แต่แล้วพวกเขาก็ได้พบกับอะไรบางอย่าง ที่มันกำลังมุ่งหน้ามาทางแม่น้ำพระเอกและนางเอกก็ได้เห็นอะไรเคลื่อนที่มาใต้น้ำและแล้วไอ้เย็ดแค่ตัวยักษ์ใหญ่อย่างกับก็อดซิลล่าก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำไว้ มันนี่ตัวใหญ่มากเลย ผู้พันก็สั่งกองทัพทั้งหมดบุกไปที่เจ้านั่นทันที พวกเขาก็โจมตีไม่ยั้งแต่หนังมันก็หนาเกิน ยิงไม่เข้าสักนิดเดียว แถมเครื่องบินก็โดนมันแดกเข้าไปด้วย ทั้ง3ตัวก็ถล่มเมืองไม่ยั้งเลยละรอบนี้ ผู้พันก็เครียดเลยแหละครับตอนนี้ กูจะทำยังไงดีวะเนี่ย พี่แกก็ได้สั่งโจมตีด้วยระเบิดตัวแม่เลย และเครื่องบินลำยักษ์ก็ได้มุ่งหน้าไปที่ชิคาโก พระเอกและนางเอกก็ได้เข้าไปที่ตึกของเอเนจินไอ้รัสเซียมันก็ได้โทรบอกพระเอกว่าตอนนี้พวกทหารกำลังจะบึ้มเมืองแล้วแหละ ทั้งสองก็รีบหายาตัวนั้นเลย ไอ้สองพี่น้องหน้าส้นตีนมันกำลังจะหนีแล้ว แต่ไอ้เครมันก็ดันเห็นเดวิดและเครสอยู่ในแลบมันจะไปจัดการทั้งสองคนนี้เลย และแล้วทั้งสองคนก็ได้เจอยาตัวนั้นแล้วล่ะ แต่ไอ้สองพี่น้องตัวนั้นก็มา มันได้บอกว่ายาตัวนั้นไม่สามารถคืนร่างให้พวกสัตว์ยักษ์นั้นได้หรอก มันแค่ช่วยให้สัตว์ยักษ์ตัวนั้นหายคลุ้มคลั่งแค่นั้นเอง และมันก็ยิงพระเอกเลย มันได้พาด็อกเตอร์เครสไป แต่แล้วไอ้พวกสัตว์ยักษ์นั้นก็ได้มาถึงตึกนี้แล้วล่ะ มันก็กำลังปีนตึกนี้ขึ้นมาเลยไว้ไอ้เครมันก็กำลังจะขึ้นหอ แต่จอตัวใหญ่ยักษ์ก็จะเอออกมา มันได้อัดทุกคนเลย แถมหอกำลังพุ่งมาชนนางเอกแล้ว แต่พระเอกของเราก็ได้มาช่วยไว้ได้ จอร์จมันก็ทำลายเสาสัญญาณนั้นทันที ทั้งพระเอกและนางเอกก็ได้วางแผนกัน และนางเอกของเราก็แอบเอาตัวยานั้นมา เดวิดก็บอกว่าเอายาตัวนั้นให้จอร์จกิน ถ้ามันหายคลุ้มคลั่งมันอาจจะช่วยพวกเราได้นะ แต่ไอ้เครมันก็มาขวางทั้งคู่เอาไว้อีก พระเอกเลยเรียกจอร์จมา และเดรกก็เอายาตัวนั้นใส่ในกระเป๋าของเค พี่จอร์จก็จะไปเคใส่ปาก และมันก็เดกเข้าไปเลยล่ะครับ ไอ้เรดน้องชายของมันก็กำลังจะหนี แต่พี่รัสเซลก็โผล่มา พี่แกก็หลอกให้มันออกไปหน้าตึก และเศษตึกก็หล่นใส่มันจนตายห่าไปเลย ไอ้แลนยักษ์ตัวนั้นก็ได้มุดตึกไปทั่ว จนทำให้ตึกนั้นเริ่มทรุดแล้วล่ะ พระเอกและนางเอกก็ได้ขึ้นหอ แต่หางของหอนั้นมันก็ไม่มี ตึกนั้นก็ทรุดและมันกำลังจะถล่มเดวิดก็ได้ประคองฮอลำนั้นเอาไว้ และตึกก็ได้ถล่มลงมาเลยเว้ยตูมฝุ่นควันขโมงโฉงเฉงเลย และพระเอกกับนางเอกของเราก็รอดมาได้ พี่จอร์จก็โผล่ขึ้นมาจากซากปรักหักพังนั้น และสติของพี่แกก็กลับมาแล้วเว้ยเดวิดสามารถคุยกับจอร์จได้แล้วล่ะ แต่ไอ้ยักษ์สองตัวนู้นมันก็ยังไม่ตาย
ตายยากตายเย็นจริงๆพวกมึงเนี่ย
เดวิดได้ขอให้เดรกรีบไปหาพวกทหารและได้บอกว่าอย่าเพิ่งยิงระเบิด เพราะว่าที่นี่ยังมีพลเรือนอยู่มาก ส่วนเดวิดและจอร์จก็จะสู้กับพวกมัน พี่จอร์จก็ได้ขู่มันเต็มที่
เมียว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 
และไอ้เคก็ขู่กลับมาแบ ไอ้ยักษ์ทั้งสองตัวก็ได้ปะทะกันเลย แต่ไอ้ราฟมันก็พุ่งมาอัดจอร์จอีกแรง แถมไอ้หมาป่ามันก็บินได้ด้วยไว้พระเอกก็ได้ล่อไอ้ราฟมาหาไอ้แย้ตัวยักษ์จนไอ้แย้แดกมันก็ไปเลย นางเอกก็ได้พบกับรัสเซล เธอก็บอกว่าให้พวกทหารนั้นเลิกโจมตีทางอากาศหน่อย เพราะว่าที่นั่นยังมีคนอยู่เยอะเลย ไอ้เคยักษ์มันก็ทนซะเหลือเกิน เดวิดก็หนีมาสุดชีวิต และมันก็กำลังจะแดกพระเอกแล้วล่ะ แต่จอร์จก็ได้กระโดดมาสู้กับมันอีก รัสเซลก็ได้บอกผู้พันว่า
แกอย่าเพิ่งยิงนะ
ตรงนั้นยังมีคนอยู่นะอีดากจอร์จก็พยายามสู้กับไอ้แย้ยักษ์ตัวนั้นเต็มที่ และเดวิดก็ได้เอาระเบิดโยนใส่เหงือกของมัน และตูมมันก็แน่นิ่งไปเลย พระเอกก็คิดว่ามันคงตายห่าไปแล้วล่ะ
แต่มันไม่เป็นอะไรเลยเว้ย
เดวิดก็จะโดนมันฟาดหางเข้าให้ แต่จอร์จก็ได้มาขวางมันเอาไว้อีก และพี่เก๋กระโดดอัดจนเหล็กนี่เสียบอกเลย
อีไตอีไต
จอร์จก็ได้เสียท่ามันอย่างหนัก เดวิดก็ใช้หอยิงมันตุ้ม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 
แต่มันก็เสือกไม่เป็นอะไรอีก
และมันก็จะมาแดกพระเอกอีกรอบ
แต่แล้ว
พี่จอร์จก็ได้กระโดดมา และเอาเหล็กนั้นเสียบเข้าไปที่ตาของมันเลย
อาเฮือ
ไอ้แย้ตัวยักษ์นั้นก็ตายห่าตายโหงไปเลยล่ะครับ ผู้พันก็เห็นว่าพวกสัตว์พวกนั้นหยุดอาละวาดแล้ว พี่แกก็เลยสั่งยกเลิกภารกิจทันที จอชมันก็เจ็บอย่างหนักเลย พี่แกก็เริ่มทนบาดแผลไม่ไหวแล้วละเดวิดและจอชก็ได้บอกลากัน และพี่จอชก็แน่นิ่งไปเลยล่ะครับ
เดวิดที่เสียใจมากเลย
แต่แล้วมือของจอร์จก็ขยับพระเอกก็รู้เลยว่า
ไอ้จอร์จนั้นมันยังไม่ตาย มึงแกล้งตายเหรอวะเนี่ย
และมันก็บอกพระเอกว่าฟักทองรัสเซียก็ได้มาขอบคุณพระเอกและจอร์จที่สามารถช่วยโลกเอาไว้ได้ และเรื่องราวของแรมเพจใหญ่ชนยักษ์ที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเรื่องแรมเพจใหญ่ชนยักษ์นะครับ ถ้าใครมาดูหนังเรื่องนี้แล้วก็หวังเนื้อเรื่องดีๆนะครับ เนื้อเรื่องสนุกแบบนั้นก็อย่าหวังเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องก็ธรรมดามาก แต่ถ้าจะมาดูเพื่อความมันอย่างเดียว บอกเลยเรื่องนี้ 10 เต็ม 10 ครับผมซัดกันไม่ยั้งกันดำกันไม่หยุดปกติแล้วนะครับผมก็ชอบหนังเรื่องสัตว์ยักษ์อะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็อดซิลล่าคิงคองอะไรพวกนี้ มาดูเรื่องนี้ก็ไปโอ้โหมันหยดนะครับมันหยด และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร ฝากติดตามด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะ ไปละ จุ๊บจุ๊บ